ว้า
ยังคงช้าแค่เพียงเธอ มี
ไอตัวที่มันโดดกับเราไปไหนแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ย อ่ะ อันนี้มีตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวมาเหลืองปะ
อ้าวกูตกไอ้เหี้ย
เป็นยูไนเต็ดเหรอจุดจุดจุด
โอ้
แต่ว่า ในมันจะมันมียูนิเต็ดยูนิเต็ดอะไร
อะไร
ยังไม่มา
อู้อ้าวโอ้ย
มันคูเตอร์
อันติเนตหรือเปล่า
เฮ้ย
มันคูเตอร์
สวัสดีครับไอ
อันติเตอร์หนึ่ง
มันยูเบล
เฮ้ย อยู่ในวงว่ะ
มันลง
มันเบล
ตัวไหนนาย
ทะเลาะกัน
ไม่รู้แป๊บนึงแป๊บนึงตึงอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงทะเลาะกันอยู่
ไม่ไม่รู้แต่แม่งยิงอยู่เฮีย
โอ้ย
ไม่รู้แต่
ศพศพ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ยิงอยู่
เฮียปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
อีโก้มากกูปล่อยให้ตายเลยได้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อยู่ตรงไหนแล้วสรุป
มักฟ้า
ชัวร์ไหมชัวร์ไหม
สวยจัวดิกูยิงเล่นกับมันอยู่อะแต่ตัวขวาไม่รู้นะคุณภาพกัน อะไรเนี่ย
เหมือนกูไม่เห็นหรือเปล่า
ผิดแล้วหรือ
น็อก น็อกฟ้าน็อก
เสียใจว่ะเฮีย เอ้าความยำไม่เสร็จ เสียงรถใครวะเสียงรถเสียงเรือ
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำอะไรก่อนมึงทำอะไร โชว์เก่งอีกละอ่ะโชว์เก่งอีกละโชว์เก่งอีกละ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
กูรอดูกูรอดูกูรอดู
ทำไมอ่ะ
รอดูเพื่อนกูอยู่
ทำใหญ่
ไปดิเดินหน้าไปดิสับ
เพื่อนกูโชว์เก่งอยู่แป๊บนึง เฮ้ยไอ้ได้แล้ว ความยากก่อน ไม่ดี
นั่นแหละมักส้มกับปลา
น้องส้มมีใช่ไหมตะวัน
มี
เอาไหมเอาเอาตะวันเอาปะ
เจ้าเหรอ
อืมรถตุ๊กอะ
ไปเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวจะบอกให้อ่ะเดี๋ยวจะบอกให้ละ
อ่ะตอนรถตุ๊ก
ผมอยู่แถวนี้เหรอวะเฮีย
ติดไอ้สัตว์โอเคไม่ติด
ไปเนี่ยออกมายิงได้อยู่โอเค
ไปทางซ้ายนะ เอ้า
เอ้า
เอ้าเหยียบไม่ตาย
หลุมไอ้เหี้ย โอ้ยกูโดนอะไรเนี่ยโอ้ย
หนีหนีหนีก่อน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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
เฮ้ย เมื่อกี้กูเหยียบมันใช่ไหมตอน
ใช่ตัวน้ำตอกมา
เฮ้ยอยากได้ของดีอ่ะอยากได้อันเนี้ย
มันไม่ตายวะ
ไอ้คนเก็บใส่รถได้ป่ะอยากได้อันเนี้ย เนี่ย
เก็บใส่รถ
ต่อพี่
เห็นได้อ่ะขออันนี้แล้วกันลูกหนึ่ง
เออสองตัวไหวเอ้ยเร็วจังวะ
มีมาร์คส้มตัว
อ้าวสามตัวเหรอ
ได้มาร์คเขียวตัว
ไหน เดี๋ยวมันก็เข้ากลับเข้ามาเขานี่เหรอ นี่คือโดนมันดีป่ะ นี่ตัวหนึ่งไปไหนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ตัวหนึ่งนี่สามตัวเลยดิ
ตายตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวแล้วนะ
มันสามตัวเลยเหรอ
เหลือตัวเดียวแล้ว
เออ
แล้วทำไมมันตายเลยอ่ะ
สามสัก
ไม่เล่นมันดีวะไอ้เหี้ย
มึงยิงตัวไหนอ่ะ
เอ้าทำไมตัวที่กูยิงเลย ก็ตัวสโมกอ่ะ
เฮ้ยตัวอยู่ไหน
ฮะตัวนี้เหรอ
อืมกูยิงตัวสโมก
อีกตัวอยู่ไหน
ไม่เห็นแล้วก่อน ตายใช่ไหมตัว
ใช่
อ๋อ
ตายเลย
ไอ้หลังกูเหี้ย
เอ้านอนได้แล้วดีนี้
เร็วเกินเร็วเกิน
ขออีกตาแล้วกันเร็วไปหน่อย
โอ้
ตาตายไม่มี ไอ้เหี้ย
หาต้นไม้อะ
ถ้ากูไม่หลอดนะนะตรงต้นไม้นั่น
ไม่เห็นนะตะวัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย
เมื่อก่อนกูโดนเคาะเมื่อก่อนกูโดนเคาะจากไหนเพื่อน
โคตรแรงโคตรแรง
บ้านนะใช่ปะ
นี่ไง นอกฟ้ามีอิอิอิเคาะกันแรง
เจ็บเจ็บเจ็บตอนเจ็บ
น็อก โอ้ระเบิด
ทำเลยเบอร์ซ้ำ
ระเบิด
ทำมาเถอะ
อืม หลังยิง ไอ้หนึ่งหนึ่งสามสามนะคือเชี่ยอะไรกันวะ
อืม เห็นมักฟ้าปะกรนอนอยู่อ่ะ เอาป้าเอาป้าป้ามักฟ้า
ไหนวะ ไปไหน โอ้ยเดินมึงเรียนอยู่นะมึงเรียนรอนะตะวัน
กูเอาเลยแล้วกันนะ น็อก
เนี่ย กี่ตัววะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวเดียวเหรอ
เดี๋ยวตัวเดียว ไม่มีอีกตัวปะน่ะหรือปืนหรือปืนมันวะ อ๋อไม่ใช่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยหินหน้าเรา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเพื่อน เฮ้ยลาดกูไอ้เหี้ย
ร้านอะไรครับคุณยิงก่อน
ไม่พูดใหม่ว่าใครยิงก่อนไอ้สัตว์
เฮ้ยมีอีกมีอีกไอ้เหี้ย
ใช่สองตัว
เจ็บมากก่อนเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเอาเร็ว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 เลย
น็อก
สุดหมดสุดหมดแป๊บนึงซ้ายก่อนล็อกซ้าย
น็อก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 
มีอีกตัว
ล็อกหรือตาย
น็อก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 
ตายไหมเมื่อกี้ ไม่สองตัวไม่ใช่ตัวเดียว
ร้อยมากันหมดครับระเบิด
น่ากลัวใจอุ๊ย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 
ไม่ไกล
เฮ้ยอะไรวะ
ใช่ไหมเสียงมันไม่
จากไหนวะ เสียงไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยครับ
เออ
เอ้าอะไรเจอวะ
ขวาขวาบอกว่าก่อน
ไม่รู้หาตัวไม่เจอ
เสียงมันไม่มีเสียงปืนอ่ะ ไอ้ตะวันไอ้เหี้ย
เออ
มันไม่มีเสียงปืนอ่ะ
ไม่มีเสียงปืนเลยอ่ะ มือเก็บเสียงดับเบิลเก็บเสียงปะเนี่ย
นี่เป็นเสียงตึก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 อะ ตึกตึกตึกแค่นั้นเองอะ
ปืนอะไรอ่ะ
มันเป็นปืนไอ้เอ็ม
ไหนวะ
เอ็ม เค สิบสอง โอ้ยเฮีย
ไม่อะไร เอ้ย
ว่าเสียไข่ไอ้สัตว์
เอ้ยเราไม่มาร์กด้วยเฮียไหน
หน้าหน้าบ้านกู แม่เล่นปืนโหดซะด้วยนะเราอ๋อนี่เลยสองตัวเลยอยู่แถวกูสองตัวเลย หินนู้นตัวหนึ่งหินไม่ใช่หินดิ
ทำไม
อืมทำไมนู้นตัวหนึ่ง อ่าเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว มันใช้นั่นนะมันใช้ปืนโหดนะนัดเดียวอ่ะ
อ๋อนอนอยู่ไอ้เหี้ย
ล็อกซ้ายล็อกขวา
เจ็บเจ็บนัดเดียว
การจอก
สวย แล้วมันยิงกูได้ยังไงวะมุมนั้นนะ
ก็ไอเหมือนกันนะทำเป็นเล่น ไม่นะนี่นี่อยู่ไหนวะ
หินนั้นปะ มัน
โอ้คือเราลง
บับ
ตะวันขึ้นไปตะวันวิ่งขึ้นไปตะวันตะวันวิ่งขึ้นไปดิวิ่งขึ้นไปขยันไหมวิ่งขึ้นไปนู่นไป
วิ่งขึ้นไปทำไม
วิ่งขึ้นไปนู่นน่ะมัน
อย่างไกลเลยไม่เอาที่ออกอ่ะ
นู่น อ่ะไอ้เหี้ยแม่งพลิกคอปจัด ยอย่องพอดีเป๊ะเลยอีเวน
เฮ้ยตรงนั้นสโมก
สวนมันสวน
มาเหลืองสโมก
ไม่เชื่อ
ปรับเก้าอี้ก่อน หลังบ้านอะ เจ็บ โดนไปนัดหนึ่ง
เล่นมักเหลืองแล้วกัน ตามกูมา
หลังบ้านขาวจั่วมีตัว เสื้อสีชมพู
ตอนไม่เห็นมีตัวเลยของ
สโมกใครอ่ะ
มักเหลืองอะหลังบ้านขาวอุ๊ย
หลังบ้านขาว ไปวิ่งมานี่แล้วไหม
แล้วหลังกำแพงมัดเหลือง
มีดาโกนอฟอยู่เด้อ
หลังกำแพงมัดเหลืองเนี้ย
อ๋อ เยังยอ เฮ้ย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 ในบ้านก็มีนะน้องพี่ตรงไหนวะ
มันน่าจะมาตรงนี้แหละเออคือเป็นตัวที่กูเห็น
ในบ้านก็มีนะ กลับไปละ
นี่ไงมาเห็นปะ
อ๋อเออเห็นแล้วแล้วแล้ว
จับแม่งเลยอ่ะ
ยิงรถอ่ะยิงรถก่อนยิงรถยิงรถเฮ้ย
บนบ้าน บนบ้านนี้เนาะ
เฮ้ยมันยิงคมจังวะไอเวน มันเห็นกูอ่ะมันไม่ยิงมึงมันยิงกูคือที่อะไรวะ
มันไม่เห็นกูไง
ไม่ชอบเลย
ในในบ้านเจ็บในบ้านไกลเจ็บ
แกฮะ
เฮ้ยน็อก
หมายความว่าอะไรวะ
นี่ไงบ้านเนี้ย
ใกล้เจ็บเหรอ
เจ็บไง
เฮ้ยเฮียเพื่อนโหดจัด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาสิสัก
เพื่อนเพื่อนแม่งแคนนอนอิดอ่ะเฮีย
เฮ้ยบัฟไงมันคือบัฟ น่าเบื่อเพื่อนมาก
ไม่เลยไม่เข้าใจ
โอ๊ย
อ้าว
เนี่ยควรแล้วเกิดไอ้สัส
เอลมีเอลมี
ก้อนมีทิ้งส่วนอุณหภูมิดีๆตรงนี้ไปเดี๋ยวเพื่อน แป๊บหนึ่ง นะ
Thank you
เข้าไประเบิด
โอ้
เฮ้ย อย่าหนีดิอย่าหนีกูดิเพื่อนอย่าหนีกู
โอ้
หินนอกฟ้า
ไม่ใช่ไม่ต้อง ขวาขวาทางไหนนะขวาทางไหน
หินนอกฟ้าใกล้พวกมึงอะ
อู้อู้ อู้
อุ๊ยเหี้ย
เอ๊ะ
หัวโยกเลย
กินมาฟ้าเหรอ
ย้ายไปแล้วมั้ง หินนู่นก็มีแล้วก็เนินนี้มี
กินเหย
ใครยิงอ่ะเพื่อนกูตึงยังอ่ะ
เพื่อนกูยิงตรงเนี้ย มักส้มวิ่ง
น็อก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 
ในบ้าน
ตายลืม
เฮียเพื่อนโหดเดี๋ยวกูยิงเพื่อนทิ้งแล้วกูหมั่นไส้
เฮ้ยนี่นี่ ปาร์ตี้กันเหรอวะ
เหลือตี้
มาส้มเป็นตะวันหนึ่งตัว
เห็นละ เราวิ่งไม่ทัน
เห็นโต๊ะกล่องตัวหนึ่ง มาเหลืองตัวหนึ่งนะ
นี่ระเบิดเลยเหรอ อยู่ตรงไหนวะก่อนวะเดี๋ยวตรงกำแพงปะวะ
หลังกล้อง
หลังกล่อง
ไหนวะ กล่องแดงเหรอ
ไม่รู้อะ มักเหลืองเช่นมักเหลืองกล่องอะไรอะ
โลกไก่เหรอ
ไกลไกล
กูได้ยินเห็นไกลๆอยู่นะ
ก็อยู่ดีมันก็มืดอยู่ที่อะไรเนี่ย พวกมึงมืดกันไหม
มืดเลยวะ ไม่นะ
มืดดิ
มืดเลยวะ
หลังหินมักฟ้า
มืดเลยก่อน เอ้ย ระเบิดอู้เชี่ยดีระเบิดเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ก่อนเดี๋ยวเพิ่งตายดิเพื่อนสไน
เดี๋ยว
มันมีตรง
เดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูชุบให้
บ้านใกล้
โอ้ตรงนี้ไอ้สัตว์ โดนนั่น เออเออไอ้น็อตนี่ มามาส้มสองตัวนะ
คืออะไรไอ้น็อตนี่
เออไงเขียนไว้ เอ็น โอ ที อ่ะ นี่ตัวขวามันตัวขวายิงเลยวะใช่ปะใช่ไม่ใช่ปะวะนั่นน่ะก่อนต้นไม้ต้นไม้ขวาสุดขวาต้นแรกอ่ะแถวๆกล้องอ่ะเห็นนะเออเห็นปะนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยมันยิงโคตรแม่น
คมคมขอคมคม สวยก่อนไม่หมวกหลุดหมวกหลุดก่อนเจ็บโล
ๆเฮ้ย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ลูฟี่หมวก
มาเหลืองเจ็บ
เหลือตัวเดียว
มาเหลืองมาเหลืองมาเหลือง
ลูฟี่หมวก มักเหลืองเลย
มาเหลือง
มันมีสไนนะมีสไนนะก่อน
รัดแคร์
หึ ก่อน
หมวกฟางลูฟี่
สวย
ที่อ่ะหมวก
แล้วทำไมสโมกแล้วแล้วแฟดมันมาจากไหน
หมวกฟี่รูฟางไอ้สัส